อ๋อ
อ้าวแล้วมายืนออกันทำไมเนี่ย
แล้ว
แต่ว่ามาถึงก็ทะเลาะกันเลยวะ
เพราะคุณก็ไม่สังเกตกันเลยผมเจอเขาต้นเกมมาครูดาวมันยังไม่เสร็จ
โดนคิดแคทซื้อใจ
อีกแค่นิดเดียวเอง
ไหมพี่
อีกแค่นิดเดียวเอง
นี่แหละคือความรู้สึกผมตอนพี่ซื้อใจ
เอ็ม
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เป็นปะ
กดเลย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 
กดเลยครับ
กดเลย
กดกดกด
ฆ่าคุณโอโนเลยเสียใจมาก
ฮะใครฆ่าเราอ่ะ
คุณคุณแดงครับกดด้วยครับ
กดครับกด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 คุณนัน
ครับสีแดงครับสีแดง
หลุดปะ
คุณน้องก๊อต
ไม่มีอ๋อไม่มี
กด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 
อ่ะ เล่นสักทีขอตัวแดงตัวแดงตัวแดง ชอบเหรอ
เอาถามได้หน่อยชิมันมีเป็ดมือปืนป่ะที่ยิงตอนประชุมได้อ่ะมันมีป่ะ
มันสุ่มอ่ะ ไม่รู้เหมือน
สุ่มใช่ป่ะ
ไอไอ
ใช่ใช่
นี่ได้ได้
คุณโอโนคุณโอโน
กัน
โชว์ละโชว์ละนี่นี่
ต้นไทยเพชร
เออชัดเลย
เดี๋ยวทุกคนผมมีอะไรจะเคลียร์กับหัวห้อง หัวห้องเอ่มคุณเพิ่มอาชีพไม่หมดอ่ะมันมีอาชีพเกลือแล้วผมได้อ่ะ ทำไมคุณเพิ่มอาชีพไม่หมดอ่ะ อาชีพเกลือ
ไม่เขาตั้งไว้อยู่แล้ว
เกลือเลย
ต้องเล่นไปก่อนหรือเปล่า
เอาบทเลยแล้วกัน
อันนี้อันนี้
โคตรเกลือเลย
คุณคิดแค่
ไม่ไม่
คือผู้
เขาตั้งไว้อยู่ก่อนแล้วผมรับหัวห้องมาจากเขาอีกทีนึง
อ๋อ
คิดแคทไหนๆก็โลเกลือละทำอะไรไม่ได้
เออ
เออ
ใช่
รู้เลย
ไปเลยไปเลยโกรธอะไรไร้สาระ โอ้โอ๊ต เดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งคุยกันแมปไปบอกอาชีพใครเขาเนี่ย
ทำไม
ไม่ไหวครับ คิดถึงรักคิดถึงคิดแคท คิดถึงรักคิดถึงคิดแคทครับ
กดมาเฉยก็ไปเลยว่ะบ๊ายบาย กดมาฆ่าตัวตายแท้ๆ ที่ทำอาชีพทำ quest
เอามีกดเอาเวทไป
ครับ ว่าไงนะครับ คุณโอโน
ทำ quest เก็บขยะออกจากน้ำ
เราเชื่อเธอนะเธอพูดเราหูเบา
นี่ผมขอรัดได้ไหมขอรัดได้ไหม
เอาหูหนักนะเราหูหนักนะ
รัดได้อยู่
ยุ่งละ อ่าเป็นข้างในนี่เหรอ เอา
อะไร นี่เธอใส่ร้ายฉัน
พี่นวาพุทธข้าผม
เอ้ยอย่า
เขาทำอะไรไม่ถูก อือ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 เอ๊ะ ตามครับ What อ๋อไม่ใช่ละไม่ใช่ ค่อย เอ้า เออเอ้า what เอ้า what ไอ้วะ เอ้า ดูยังไง อ่ะ what ยังไง
ใครกินอะไรอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมีศพอ่ะ
เป็นหมอหรือเปล่า เป็นหมอหรือเปล่า
ใช่ โดดได้ครั้ง
มีหมอไหม
สีชมพูโดดท่อสีชมพูโดดท่อคุณโทคุณโทอะไรโทนี่โง่อะ ฮะ
คน
อ้าวไม่ใช่โทนี่โง่ โทนี่โง่ใช่เหรอ
ตายแล้ว
ไม่งั้นเราจะกล้าโดดโทษต่อหน้าเธอเหรอ
อ่า
ตลกแล้ว
ใช่เหรอ อ้าวแล้วนี่ใครอ่ะ
อ่ะ
น้องเดี๋ยวเราหมอก่อนเราหมอก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวชนะ
อ้าวแล้วมายืนออกันทำไมเนี่ย มายืนออกันทำไม
คัตเตอร์ใหม่คัตเตอร์
พระเจ้าเกม เกมเร็วชิป
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
รู้ด้วยครับ
รีบกดเลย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 ต่อเลยโบร
ใครบอกเป็นสารเนี่ยเราจะปากหมดเลย
รีบกดผมก็อยากผมก็อยากเริ่มใหม่เหมือนกันนะไม่อยากชอบอาชีพเนี้ย
เพิ่มโลหน่อยเพิ่มโลหน่อย
เลยกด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 เลย คนเยอะมากเลย
คิดจะพัก
เร็ว
คิดจะพัก
เร็ว
คิดจะพักต้องคิดถึง
โอ้ย
ถึงเวลา
เนี่ย ได้เล่น ก็สังหาร โอ้ย โอเค รู้ว่าใครเป็นใครก็
ฮัชิวฮัชิวฮัชิว
ครับ
ฮัชิวฮัชิว ฮัชิว
ซื้อหรือ
แม่น้ำ เอาเดี๋ยว วัดเออ เออ พยายามพยายามกดกระดิ่ง
รักแฟนปะเนี่ยเราอ่ะรักแฟนปะเนี่ยเราอ่ะรักแฟนปะ
ใครเป็นใครเป็น ก็อย่าอยู่ด้วยกันเยอะอย่าอยู่ด้วยกันเยอะแยกไปทำ quest ไป อ่ะ อะไรอ่ะ ใช่ไม่เคยเห็น พูดเหรอ ค้าเหยื่อ อ่า
ปาดหนูเลยหนูไม่มีประโยชน์ปาดหนูเลย
อือ
ปาดหนู
ไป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  ใครบอกให้ปาด ใครบอกให้ปาด เอ้ยเข็ดพวก
โอ้โหเห็นแล้วจ้าบิวคุณบิว
อะไรผมเพิ่งเดินขึ้นมาจากข้างล่าง
ย่อนะ
อะไรผมเพิ่งเดินขึ้นมาจากข้างล่างอ่ะ
วิ่งมาสวบตัดหน้าผมเลยนี่
คุณบิวครับคุณบิว
คุณบิว
เดี๋ยวดิ
อืม
เขาวิ่งมาสวบต่อหน้าผมเลยอ่ะ
แบบแบบทุกคนฟังข้อมูลก่อนฟังข้อมูลก่อน ฟังข้อมูลก่อนรอบนี้คุณบิวแน่นอนเพราะว่าผมอ่ะกับคุณคุณตาไวอยู่กับคุณบิวสามคน แล้วคือมันมีแล้วคือมีคนกดซาโบ ซาโบตอนที่ผมอยู่กับคุณบิวนั่นแหละแล้วคือคุณตาไวตาย แล้วก็ผมเป็นช่างเทคนิคแล้วก็คุณบิว
อ่ารักใครชอบ
ชิบหาย
ก็เลยอยู่แค่นั้นแหละ
ใครชอบใคร
เปิดไปเลย เออ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วต้อง
โอ้ย
ไปแล้ว
ตัวเองตาย
เขายิงมั่ว
เออเขาเขาน่าจะยิงมั่วแหละเขาน่าจะคิดแบบ
เขายิงมั่วเขาเขาคนมายิงคุณ
ถือว่าเป็นเชอริฟ
คุณคิดแคปเป็นจริงนะ
มาเลย
ไม่รู้ แต่ว่าเขา
อ้าวไม่เป็นไรช่างมัน
เขาไม่น่ายิง
ขนาดนี้คนตายซ้ำไปซ้ำไปเลย
โอ้ยมาตายโง่อีก ปาบอ ไอ้ หายเอ้ยไม่เห็นไงไม่อยู่ คืออาชีพแม่งโคตรเยอะ
เราเป็นห่านปกติ
โคตรชิดเลย
เอ้าทำไมมันถึงเป็นห่านปกติอะผมขึ้นมาตั้ง
ดูแม่งเลย ไปด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตั้งห้องใหม่ แป๊บ
เสียใจมาก คุณเป็นอะไรอ่ะ
ไปไป
ผมเป็นนักสืบแล้วก็
ต้องต้องช่วยทีม ช่วยทีม
เปียคุณฆ่า
เออ
คุณบิวคุณบิวเป็นจริงไหม คุณบิวเป็นจริงไหมครับ
เปียคุณเขาช่ำชอง
อ่ะไอผมเหรอ
เบียร์คุณ เป็นจริงเบียร์คุณ
จริง
ผมตาย ผมตาย ถ้าผมตายแล้วคุณ
เป็นจริง แหมทำไปทำเฟซ
โอ้โถเอ้ยอุตส่าห์คิดว่าอยู่คนเดียวปาดปืดเห็นเฉย
เออพี่เปียเขาเซียนตลอดแหละคนนี้เขาซื้อใจเก่งนะบอกเลย <laughs> ตีหลัก แหม คนคนคนจีนมาก
ดีวะจะทำไงทีวะ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เลือกเหยื่อตอนนี้เขาเลือกเหยื่อฮะคุณบิวเป็นจริง
โอ้มีคนตายแล้ว
ได้ไงผมอยากรู้แค่เนี้ยคุณบิวโดนยิงได้ไง
แคนาเดียน
เป็น
แคนาเดียน
อ้าว อ๋อสองศพเลยเหรอ โอ้ ตายเยอะมากรู้ว่าจะชนะอ่ะเนี่ย ชนะ โดก็ไม่มีเดี๋ยวก็ไม่มี
โปรฝุ่นม่วง
ไม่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 ผมกดดูปุ๊บมัน report ปั๊บเลยอ่ะ คุณสีฟ้าเป็น Canadian ใช่ไหม
เดี๋ยว ผมเดินผ่านแล้วมันปั๊บเลย
จะพูดด้วยทุกคนฟัง
ครับคุณสีแดง
เออคุณคุณคุณเธอนี่โง่จัง ไอ้นี่อิ่มไหมครับ
นั่นไงว่าแล้ว
ไม่คือฟังนะ เราขอพูดถึงเรื่องศพสีฟ้าก่อน ตอนนี้คือมีคนตายอยู่สองศพใช่ไหมมีความเป็นไปได้ว่าสีฟ้า จะเป็นคู่รักกับสีเหลือง หรือว่าใครในนี้เป็นคู่รักแย้งหน่อย
อาจารย์เชื่อผมเปล่า
เพราะว่าเมื่อกี้เราเดินกับสีขาวอ่ะมันล้มต่อหน้าต่อตา
ผมเชื่อสีแดง ผมพูดสีแดง
คือผมเดินไปแล้วมัน report เลยนะ
สีอะไรสีอะไรพี่อยู่อยู่กับเขาคนสุดท้ายไหมเหรอ
สีชมพูสีชมพูสีชมพูครับ
ไม่ผมไม่ได้เจอเขาเลย
รักใครชอบใครเลือกคนนั้นนะ
เจออะไรพี่เดินเดินมานี่อยู่
เดินไปไหนผมเดินขึ้นบนไปจะไปบาร์ ไม่นะ เอ้า
พี่โอโนโดน
ว่าเราเป็นเขาใบผม
เรียบร้อยครับมีต้อนรับสู่โลกของหลังความตาย
เออ ตายก็รู้แล้ว ตายก็รู้แล้ว
จริง
โหดเกินนะคนคนนี้
เดี๋ยวต้องต้องปรับไอ้นั้นด้วยนะไอ้คูดาว
เวลาเวลามันเยอะอยู่นะ
ผมเนี่ยเป็นห่าน
มันต้องขนาดนี้แหละ
เฮ้ยเราก็เป็นห่านการห่านปกติเลยอ่ะ
แต่อำเภอต้องยิงแล้วจังหวะนี้
โอ้ยแก้ quest เร็วกันจัง
อำเภอเขาจะยิงปืนที่เขามีอยู่แล้วจังหวะนี้เขาเดินได้ครับ
คู่รักมันไม่มีหนีตามันไม่ได้ใส่
ไม่ทัน
What the fuck
ไม่ได้ใส่คู่รัก
ไหนดีวะ สีแดงก็ตาย
ไม่กดไม่ทัน
เนี่ย
ปืนปืนเราขัดลำกล้องอ่ะ
เออ
เจ้าคุงเหรอ
ปืนมันต้องขัดลำกล้องก่อนไงไม่ทัน
เจ้าคุณ
อ้าวคุณแอลตาย
ครับปะเนี่ย
คุณเบียร์คุณ
ที่ผาย
อ้าวคุณไม่เดียน
วะ
พ่อหนี
เจอที่ผมตาย
คนที่ฆ่าสีแดงอ่ะคนที่ฆ่าสีแดงไม่เห็นหรอว่าเราอยู่ในท่อ
ผม เป็นเป็ด ผมเนี่ยเป็นเป็ดที่มีปืนยังไงล่ะ
คุณ
ไปโปใช่ไหม
เขาสวมรอยว่าเป็น
หายแล้ว สายแล้วฐานชนมือ
เขาเป็น sheriff
นายอำเภอไม่ใช่เป็ด
ผมน่ะเป็นนายอำเภอ ผมน่ะแพ้นะ
อันนี้ครับรักใครชอบใคร
แล้วคุณจะต้องเสียใจ
คุณ
ผมพูดตัวเองได้ไหม
คุณสารภาพแล้วโหวตด้วยโอเคครับ ทุกคนครับ
ป่ายแล้ว โอ้ยรอบนี้ไม่เป็นเท่าไหร่เลยว่ะ
มีเป็ด มีเป็ด
มีเหยี่ยว
เฮ้ยไม่ใช่มีหาเอ้ยมีเหยี่ยวเออ ลา
โอ้ย
เหมือน
แอร์จะมัด
ทีสักทีชนะสักที
เอ้า
เย้
โอ้ยเต็งอ่ะ
เป็นประยุทธ์ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ย อ่ะ เอ็ง
ผมโดนปาด
เฮ้ย
โอ้ยยิงไม่ทันเสียดายว่ะ
น่ารีบเลยเรา
ผมกะแล้วว่าคุณแอลไปไหน
โอเคครับ เอาเป็นว่าผมขอจบไปในเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะถ้าถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับแต่ทำไมเราไม่เนียนเลยวะ เฮ้ยโคตรเซ็ง